เมื่อครั้งที่หลวงพ่อคูณ ท่านได้เดินธุดงค์ในดินแดนประเทศลาว หลังจากที่ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในนครเวียงจันทร์ หลวงพ่อคูณ ก็ได้อำลาเจ้าอาวาสผู้มีเมตตาอารี แล้วออกเดินทางธุดงค์ต่อไป ในตอนนั้น หลวงพ่อคูณ ยังไม่ได้คิดจะกลับเมืองไทย เนื่องจากรู้สึกพอใจในสภาพโดยทั่วไปของแผ่นดินลาวซึ่งอุดมไปด้วยป่าด้วยเขาอันรื่นรม เหมาะสมต่อการบำเพ็ญสมณธรรม ขจัดกิเลสให้เบาบาง ไปจนถึงสูญสิ้นในที่สุด หลวงพ่อคูณ จาริกธุดงค์ไปเรื่อยๆ หากพบหมู่บ้าน ก็พอได้อาศัยโคจรบิณฑบาต หากไม่พบผ่านชุมชนคนอาศัย ก็เท่ากับอดอาหารงดฉันไปโดยปริยายแต่ก็ไม่ได้ทำให้ท่านเดือดร้อนวุ่นวายอะไรนัก เพราะจิตใจนั้นอิ่มเอิบเบิกบานอยู่ด้วยธรรมตลอดเวลา จากเวียงจันทร์หลวงพ่อคูณจาริกไปจนถึงเมืองหลวงพระบาง และได้จำพรรษาที่หลวงพระบางอีก1 พรรษา ครั้นออกพรรษาแล้วก็ออกธุดงค์จากทางเหนือล่องลงมาทางใต้ของประเทศจนกระทั่งเข้าสู่เขตเมืองผาเลน เมื่อหลวงพ่อคูณเดินผ่านเชิงเขาซึ่งอยู่ห่างจากเมืองผาเลนไปไม่ไกลนัก ก็ได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งตรงจุดนั้น มีบรรยากาศที่ร่มรื่นและเงียบสงัด ห่างออกไปไม่ไกลจากถ้ำ ก็มีลำธารน้ำที่ใสสะอาด หลวงพ่อคูณดูแล้วก็คิดว่าสามารถใช้เป็นน้ำสงและเป็นน้ำดื่มได้สะดวกเพราะอยู่ไม่ไกลจากถ้ำ แถวแถวตีนเขามีหมู่บ้านหลายหลังคาเรือนชาวบ้านในหมู่บ้านก็ได้แสดงความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เมื่อชาวบ้านเห็นหลวงพ่อคูณมาปักกลดบำเพ็ญธรรมอยู่ที่ถ้ำผาเลน ก็ได้ขึ้นมากราบนมัสการท่านถึงในถ้ำ แล้วก็ได้นิมนต์ให้ท่านอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้นานๆเพื่อที่พวกชาวบ้านจะได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรสร้างกุศลกันบ้าง เพราะหมู่บ้านแถบนี้ไม่มีพระสงฆ์องค์เจ้าเดินธุดงค์ผ่านมานานแล้ว หลวงพ่อคูณเห็นความตั้งใจดีของชาวบ้านก็รับนิมนต์ ทำให้ชาวบ้านต่างรู้สึกยินดีกันทั่วหน้าและกล่าวย้ำแก่หลวงพ่อคูณว่า หลวงพ่ออย่าได้วิตกกังวลเรื่องภัตตาหารพวกชาวบ้านจะเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรทุกๆเช้า และคืนนั้นหลวงพ่อคูณก็ได้เข้าไปอาศัยถ้ำใหญ่แห่งนั้นเป็นที่บำเพ็ญเพียรด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งเป็นที่น่าพอใจเพราะอากาศภายในถ้ำไม่อับชื้นมีกระแสลมไหลผ่านวนเวียนตลอดเวลา จนกระทั่งถึงเวลาตอนใกล้เช้าขอบฟ้าเริ่มเรืองแสงจางๆหลวงพ่อคูณก็ได้เตรียมออกบิณฑบาต แต่อากาศขณะนั้นยังขมุกขมัวประกอบกับภูมิประเทศเป็นภูเขาที่มีหมอกลงจัดทำให้ไม่สามารถมองเห็นได้ไกลจะมองเห็นก็เพียงพื้นดินห่างออกไปไม่กี่ก้าวหลวงพ่อคูณสะพายบาตรเรียบร้อยก็ออกจากบริเวณหน้าถ้ำเดินลงมาตามทางเล็กๆซึ่งคดเคี้ยวและลาดชัน มาจนถึงทางแยกลงทางที่ทอดลงไปยังหมู่บ้านตีนเขา จึงได้ตัดสินใจไปทางซ้าย เส้นทางสายนี้อ้อมภูเขาลาดลงไปไม่ชันนัก แต่ทางเดินก็ค่อนข้างรกเรื้อด้วยหญ้าและวัชพืชคลุมหน้าดินค่อนข้างหนา เดินตามทางไปสักครู่ใหญ่ความสว่างจากแสงอาทิตย์ก็ได้เพิ่มขึ้น และหมอกก็จางลง หลวงพ่อคูณเพิ่งสังเกตเห็นว่าทางที่ท่านเดินผ่านไปนั้นกว้างขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งไปบรรจบกับที่ราบกว้าง มีเงาตะคุ่มของกองอิฐเก่าๆซึ่งทลายลงมาระเกะระกะ และมีซากกำแพงปลักหักพังเป็นส่วนๆอยู่ในบริเวณนั้น หลวงพ่อคูณรู้สึกแปลกใจเหมือนกัน ที่เห็นภูมิประเทศบริเวณนี้ไม่คุ้นตา เพราะท่านจำได้ว่า ตอนที่ท่านเดินผ่านหมู่บ้านก่อนจะขึ้นภูเขามาถึงถ้ำ ก็ไม่ได้เห็นว่ามีกองอิฐกองหินหรือซากกำแพง แต่เหตุใดเช้านี้จึงได้มีสภาพเปลี่ยนแปลงไปมาก ซึ่งหลวงพ่อคูณก็คิดว่าท่านเองอาจจะเดินมาผิดทาง ทำให้เดินเข้าหมู่บ้านในฝั่งที่ไม่เคยผ่านมาก่อน แล้วความคิดซึ่งไม่แน่ใจว่ามาผิดทางก็พลันหมดไป เมื่อมองไปข้างหน้า เห็นชาวบ้านหญิงชาย ยืนถือขันข้าวและถาดใส่อาหารคอยใส่บาตรอย่างเงียบๆอยู่ข้างทางเดิน หลวงพ่อคูณจึงเดินเข้าไปด้วยกิริยาอันสำรวม สายตาทอดต่ำเพียงมองเห็นเลยไปแค่ 3-4 ก้าว เมื่อเดินไปถึงจุดที่ชาวบ้านยืนรอกันอยู่ หลวงพ่อคูณก็ได้เปิดฝาบาตรรับข้าวและกับข้าวของชาวบ้านไปจนสุดแถว แล้วท่านก็เดินกลับโดยอาการสงบแล้วท่านก็เดินกลับโดยอาการสงบเช่นเดิม ขณะที่เดินย้อนกลับขึ้นเขา หลวงพ่อคูณยังมีข้อสะกิดใจสงสัยอยู่อีกประการหนึ่งคือ ทำไมชาวบ้านที่นำอาหารมาใส่บาตรจึงเงียบเชียบกันเหลือเกิน เพราะตลอดเวลาที่ท่านเดินผ่าน ไม่มีใครสนทนาพูดคุยกันเลย ทุกคนไม่ว่าจะใส่บาตรแล้ว หรือกำลังรอใส่บาตรต่างก็ยืนนิ่งทื่อๆ ยืนอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนย้าย หรือเดินไปมาตามประสาคนทั่วไป ไม่มีการทักทายหรือพูดคุยซึ่งกันและกัน มองแล้วดูผิดวิสัยธรรมชาติของสังคมคนหมู่มาก ทำให้บรรยากาศดูสงัดวังเวงอย่างบอกไม่ถูก หลวงพ่อคูณครุ่นคิดเพียงเท่านี้ก็เลิกใส่ใจ ด้วยเห็นว่าไร้ประโยชน์และไร้สาระที่จะนำมาเป็นเรื่องกังวลใจ และท่านก็ได้เดินมาตามเส้นทางเดิม ซึ่งทอดอ้อมเขาขึ้นมาจนถึงถ้ำ หลังจากฉันเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อคูณได้นำบาตรไปชำระล้างที่ลำธาร เศษข้าวเศษอาหารซึ่งเหลือจากการฉันได้นำมากองไว้บนก้อนหินเพื่อให้ทานแก่สัตว์เล็กๆอีกต่อหนึ่ง แล้วหลวงพ่อก็นำบาตรมาผึ่งแดดที่หน้าถ้ำ จากนั้นท่านจึงเข้าที่ปฏิบัติทางจิตนั่งสมาธิ สลับกับการเดินจงกรม กระทั่งครบกำหนดเวลาในตอนเย็น หลวงพ่อคูณก็ไปสรงน้ำที่ลำธาร คราวนี้ท่านรู้สึกแปลกใจ ที่เห็นเศษข้าวเศษอาหาร ที่ท่านได้วางกองไว้บนก้อนหินไม่ได้พร่องหายไปเลย แสดงว่าไม่มีสัตว์เล็กๆเข้ามากินแม้แต่ตัวเดียว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะตลอดระยะเวลาที่ท่านเดินธุดงค์หากมีเศษข้าวเศษอาหารเหลือจากฉัน แล้วท่านวางกองทิ้งไว้ สัตว์เล็กๆจะเข้ามากินจนหมดเกลี้ยง ไม่มีเหลือทุกครั้ง แต่สำหรับครั้งนี้ แม้แต่มดตัวเล็กๆ ก็ยังไม่มีมาตอมสักตัว เช้าวันต่อมาก่อนออกไปบิณฑบาตหลวงพ่อคูณแวะไปดูกองเศษข้าวและเศษอาหาร เพราะกลัวว่าจะบูดเน่า ปรากฏว่าหายไปหมดเกลี้ยง ไม่เหลือเศษเล็กเศษน้อย ตกค้างเอาไว้เลย เมื่อเข้าไปพิจารณาดูใกล้ๆ ยิ่งน่าแปลกเข้าไปอีก เพราะถ้าหากมีสัตว์มากินเศษอาหาร จะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้ เช้าวันต่อมาก่อนออกไปบิณฑบาตหลวงพ่อคูณแวะไปดูกองเศษข้าวและเศษอาหาร เพราะกลัวว่าจะบูดเน่า ปรากฏว่าหายไปหมดเกลี้ยง ไม่เหลือเศษเล็กเศษน้อย ตกค้างเอาไว้เลย เมื่อเข้าไปพิจารณาดูใกล้ๆยิ่งน่าแปลกเข้าไปอีก เพราะถ้าหากมีสัตว์มากินเศษอาหารจะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้ แต่เท่าที่หลวงพ่อคูณเห็นขณะนั้น บนก้อนหินเกลี้ยงเกลาเหมือนว่าไม่เคยวางเศษอาหารใดๆเอาไว้เลย ดูเหมือนราวกับว่าเศษอาหารทั้งหมด หายวับไปเฉยๆหลวงพ่อคูณปฏิบัติสมณธรรมอยู่ที่ถ้ำผาเลนได้ 3-4 วัน ชาวบ้านตีนเขาก็ขึ้นมาหาหลวงพ่อถึงที่ถ้ำด้วยความเป็นห่วง เพราะตั้งแต่ท่านมาอยู่ที่ถ้ำผาเลนไม่เคยลงไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านเลย ทั้งๆที่รับนิมนต์พวกเขาไว้แล้ว หลวงพ่อคูณก็ได้บอกกับชาวบ้านว่าได้ลงไปบิณฑบาตทุกเช้าไม่ได้เว้นแม้แต่วันเดียว ทำไมชาวบ้านจึงได้กล่าวหาว่าท่านไม่ไปบิณฑบาตล่ะ ชาวบ้านก็พากันงุนงงสงสัยเพราะทั่วทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเห็นหลวงพ่อเลย อีกทั้งข้าวปลาอาหารซึ่งเตรียมไว้เพื่อใส่บาตรก็ค้างเก้อมาทุกวัน จะว่าหลวงพ่อคูณหลงทางไปบิณฑบาตหมู่บ้านอื่นก็เป็นไปไม่ได้ เพราะตลอดละแวกนี้ไม่มีหมู่บ้านอื่นอีก มีแต่ป่าเขาและดงไม้ไปตลอด ชาวบ้านสอบถามหลวงพ่อคูณว่า ท่านลงจากเขาไปทางทิศไหน หลวงพ่ออธิบายว่า ออกจากถ้ำแล้วไปตามทางเดินลงเขา พอถึงทางแยกก็เลี้ยวซ้ายเป็นทางอ้อมภูเขาไป พอชาวบ้านรู้ว่าหลวงพ่อคูณไปทางไหน พวกเขาก็พูดแทบจะพร้อมๆกันว่า หลวงพ่อไปบิณฑบาตกับผีเสียแล้ว จากนั้นจึงได้อธิบายต่อไปว่าเส้นทางจะลงจากเขาไปสู่หมู่บ้านนั้นต้องแยกเข้าทางเดินขวามือ หากเลี้ยวซ้ายซึ่งเป็นทางเดินเก่าๆอ้อมภูเขาไปนั้นคือทางไปเมืองร้างมาแต่โบราณกาลไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แม้แต่คนเดียวชาวบ้านตีนเขาเองยังไม่มีใครกล้าล่วงล้ำเข้าไปในเขตเมืองร้างแห่งนั้น เพราะเคยมีคนไปเจอภูตผีปีศาจหน้าหวาดกลัวที่เมืองร้างมาแล้ว เมื่อหลวงพ่อคูณรับฟังเรื่องราวทั้งหมดจากชาวบ้านท่านก็ได้บอกกับทุกคนว่า เป็นบุญของผีเมืองร้างแล้วที่ได้ใส่บาตร ซ้ำยังช่วยต่อชีวิตพระไปได้อีกหลายมื้อจะว่าไปแล้วข้าวปลาอาหารของผี